มากินน้ำ
อลังการสอน เอาไหมครับ
มั่งถ้วยสิ
อืม
อันนี้ถ้วย อันนี้ช้อน
อืม
กินหลายได้แต่ว่าบ่อ้วน
มาดูตาพี่ครับ
กินของข้าวแล้วมากินของหวาน
หวาน อืมใครยังอยากมากินเขาอยู่
กินอยู่ครับพี่น้อง
อร่อยบ่ครับอร่อยบ่
อร่อยจ้า กินหลายอยู่แต่ว่าบ่อ้วน
อืม
บ่อ้วน อย่างบ่อ้วน เออ เดี๋ยวบังหน้าที่จริง
อืม เบิร์ดอยู่บ่เนี่ย
บ่ อันนี้
อืมกินมันจะแสบเหรอวะ
และอันนี้ซ่อน
เอาเอาเบิร์ดจะเบิร์ดแล้วจะเบิร์ดแล้ว
เดี๋ยวว่าให้น้ำจ้ะ ว่าบ่หรอก
ไม่เหลืออะไร
น้ำเหลือมันสิหมด
เบิร์ดอยู่บ่เนี่ย ลายกินเบิร์ดอยู่บ่
หมด
อร่อยย่าหอย
อลังการซ่อน
แซ่บบ่ย่าหอยเป็นคนเฮ็ดให้
แซ่บ เหลือบดแล้วจ้า
ว่ายังไงอายมาอยู่นำ ทุกมื้อเอ้ยมิลินไม่กินข้าวดีอะ
ซ่อนออกไป อันนี้สิใส่ซ่อน
อร่อย เบิร์ด จะเบิร์ดแล้ว อืม ยังไงอย่างไอ้อายไม่อยู่นำทุกมื้อเอ้ยมิลินไม่กินข้าวดีอะ
เอาแล้วนะ ก็จะกินให้หมดด้วย
เหลือน้ำให้ด้วย
เบิร์ด
ฮะ
เหลือน้ำให้ด้วย
โอเค
อืม หมดครับ อืมขนาดน้ำยังจะบ่เหลืออีก ยกสด
บ่ได้
หมดแล้วก็ ยกซด เรียบร้อยมิลินไม่ได้กินสมาเนี่ย
ได้กินอันนี้
ตัวมือ
อืม
กินน้ำกินน้ำล้างปาก
สองคำพูดว่าอะไร
อร่อย
อร่ อย